วิวแบบนี้
สวยมาก
สวยมากๆ เดี๋ยวดูบรรยากาศ อู้ วิว อุ้ยมีขี้มีขี้มีขี้อู้ มีขี้
แซวอ่ะอุ้ย เมื่อกี้คือหลุมนะคะมัวแต่เหม็นขี้ อันนี้คือเขาอีโก้เนาะ
ทำไมถึงเขาเรียกเขาอีโก้
ไม่รู้มันเป็นชื่อเขาอะ ไม่เชื่อเรา
อืม แต่เราชอบนะ ด้วยระยะทางและด้วยแบบว่าทางมาเนี่ยรู้สึกว่าโอเคเลยไม่เหนื่อย
อืม
ใกล้บ้าน ซึ่งเราขับไปอีกประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรก็จะถึงจุดหมาย อีกห้าร้อยเมตรเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วเราเลาะไปตามเขานะทุกคน
สวยมาก คือของจริงอะสวยกว่าในกล้องเยอะมากๆอะแบบมามองด้วยตาแบบยังไงก็ดีกว่า
อันนี้เรายังไม่ถึงแบบว่าลานที่เขาทำสวยๆนะ อันนี้แค่แบบว่ามองไกลๆยังสวยเลยทุกคน
อืม ใช่แบบมองทางเข้าไป
มันดูแบบเป็นธรรมชาติมาก เนี่ยเห็นไหม เขามีป้ายบอกทุกจุดเลย
ตามป้าย
ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนก็ถือว่า โอเคนะ เพราะว่าทุกวันนี้ลานก็อยู่ประมาณ
ลานกลาง
หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง
อืม
ถึง สามร้อย หรือ ห้าร้อย ก็แล้วแต่ลาน อันนี้คือ
วิวเขาอีโก้นี่ไงหนึ่งเดียว IKO Camp and Cafe นี่เห็นป้ายตามป้ายเลยจ้า อีกสี่นาทีนะคะ เนี่ยก่อนข้างหน้าก็มีร้านข้าวแล้วอะไร
สวยนะ
แต่ไปกินคาเฟ่ดีกว่า อ๋อมีร้านแบ้บุญรวม บดู
ประตูแคมป์เปิดที่เดียวกันไหมเนี่ย
บดูบดูแคมปิ้ง ถึงยังอ่ะ
ถึงแล้ว แต่อีโก้เข้าไปข้างในนู่น แต่นี่เป็น
อ๋อมีป้ายใช่ปะ
คนละร้านกัน
อ๋อ อ๋อนี่ไงแคมป์นู่น พื้นที่ติดต่อกางเต็นท์นะคะ จะตรงนี้นะ จะแยกกับตรงคาเฟ่ คาเฟ่จะอยู่ซ้ายมือ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นโซนที่พักนะคะทุกคน อยู่ซ้ายมือ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำ ของเรา เดี๋ยวเราเดินไปดูโซนตรง เอ่อ เรากางเต็นท์ก่อน ของเราบีหนึ่งน่าจะตรงนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อีโก้แคมป์เพชรบุรีนะคะ นี่ให้ดูวิว นี่ วิวสวยไหม สวยไหม
สวยมาก
เหมือนแบบ วิวแบบ feel แบบต่างประเทศเลยแต่เราก็ไม่เคยไปต่างประเทศนะ
ต่างประเทศ
<laughs> เราไม่เคยไปต่างประเทศที่มันเป็นวิวแบบนี้ไงนึกออกปะแต่คือทุกคนก็บอกว่าอ่ะมันสวยเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นเขาอีโก้เนาะ สำหรับลานกางเต็นท์นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นล็อกเป็นโซนให้เราอยู่แล้วเนาะ เราของเราล็อก บี หนึ่งเห็นปะ บี หนึ่งตรงนี้ บี หนึ่ง เหมือนถ้ามองด้วยตาเหมือนจะกว้างที่สุดเลย แล้วก็ บี สอง บี สาม บี สี่ แบบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขึ้นแผนผังให้ดูแล้วกัน สำหรับที่นี่ที่คนเยอะๆก็เพราะว่าที่นี่เขาเป็นคาเฟ่ด้วย
คาเฟ่แล้วก็มีรถเขาเรียกอะไรนะ จุดคาร์แคมป์
ใช่ มีที่พักที่พักอยู่โซนนู้น เดี๋ยวทุกคนแพนไป โซนนู้น เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเดิน <laughs> พาไปเดินดูรอบๆหน่อยละกัน ไปไป เราจะไปซื้อน้ำแข็งกันด้วยเนาะ ที่นี่นะคะงดใช้เสียงสี่ทุ่มถึงแปดโมง นี่ แล้วเขาก็มี
จุด
รถเข็นให้ด้วยนะคะ ลงพื้นที่ แล้วก็มีจุดพื้นที่สูบบุหรี่
ถังขยะทุกคนอยู่นี่นะ ข้างๆห้องน้ำ และที่สำคัญปลอดภัยมากเพราะเขามีกล้องวงจรปิด
ใช่ ห้องน้ำเราเข้าไปถ่ายให้แล้ว อันนี้คือห้องน้ำจุดที่หนึ่งที่ใกล้ลานกางเต็นท์มากที่สุดนะคะ ก็คือจุดแรก ก็คือเหมือนใกล้โซนฝั่ง B แหละเนาะ โอเค มาดูจุดนี้ จุดนี้เขาเป็นจุดคาแคมป์ ไปเดี๋ยวเราเดินไปซื้อน้ำแข็งแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูฝั่งนู้นด้วย ตอนเย็นนะคะโซนคาเฟ่เขาจะมีดนตรีสดด้วยทุกคนดูหนึ่งตรงนี้ก็เป็นโซน แต่ก็น่าจะเดินประมาณนี้แหละ แล้วก็โซนอีกร้านนึงก็อยู่ตรงนู้นเนาะ เหมือนจะเห็นว่ามันมีห้องน้ำอยู่หนึ่งจุดใช่ไหม
นู่นไง
ตรงไหน นู่นเลยเหรอ ใช่ป่ะทุกคน แต่บ้านพักนี่สวยมากเลยเนาะ
อืม
ห้องน้ำอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้เลยทุกคน
เป็น อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำแคมป์
ห้องน้ำแคมป์เหมือนกัน อ่ะทุกคนดูน้ำแข็งสามสิบบาทของที่ <laughs> แคมป์แต่มีแต่แบบหลอดเล็กเนาะ นี่
ดีนะเวลากินน้ำ
ทางเดินไปชมวิวริมน้ำ นี่ โคตรเท่อะโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรโอ้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> โอ้หนึ่งเขาไปแต่งงานตรงเต็นท์เราแล้ว เห็นปะสวยมากเลยตรงเนี้ยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะ ก็แล้วก็จะเก็บของกลับบ้านแหละประมาณช่วง ช่วงเที่ยงแดดร้อนเปรี้ยง แต่ถามว่าเมื่อวานอากาศเป็นใจไหม เป็นใจอยู่นะ
อากาศ อากาศดีมาก
ใช่เพราะว่าจริงๆเมื่อเช้าอ่ะเมื่อตอนตีสี่ฝนตกมาใช่ไหมคะทุกคนมันก็จะมีหมอกไอไออยู่หน่อยๆแบบลอยๆแต่คือเราตื่นเราก็ไม่ได้ตื่นเช้ามากตื่นประมาณเจ็ดโมงใช่ไหมมันก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยได้เห็นหมอกที่มันฟุ้งๆเท่าไหร่นะคะ แต่ที่เนี้ยบรรยากาศดีค่ะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญใกล้กรุงเทพด้วย ก็สรุปให้ฟังอีกทีนะคะ ค่ากางเต็นท์สองร้อยห้าสิบบาทต่อท่านนะคะ แต่อันนี้มันเป็นช่วงโปรนะ ถ้าเป็นช่วงที่มันไม่ใช่เป็นช่วงโปรก็จะประมาณสามร้อยยังไงก็ติดตามเพจที่ IKO Camp and Cafe อีกทีละกันค่ะ แล้วก็มาแคมป์ใกล้กรุงอย่างเงี้ยเนาะ ก็เหมือนมา เขาเรียกว่าอะไร
มารีแลกซ์เหมือนแค่ออกมาแบบว่าอยากกาง
<laughs> ใช่ออกมาออกมารีแลกซ์แล้วก็ที่นี่ก็ถามว่าตอบโจทย์ทุกคนมันมีมันมีทั้งคาเฟ่แล้วก็วิวที่สวย เป็นลานกางเต็นท์แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่าอีก แล้วก็มีโซน car camp อีก
ห้องน้ำเป็นไง
ห้องน้ำสะอาดมากทุกคนก็คือมีสบู่มีแชมพูมี
มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนอยู่โรงแรมอ่ะ
ใช่ใช่ครบเลย ที่พักก็มีนะคะ ก็เลือกเลือกตอบโจทย์เอาเที่ยวตามสไตล์ตัวเองได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เหมือนเดิม ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ให้พวกเราเราหน่อย
ด้วยแล้วอย่าลืมดูที่เรารีวิวเต็นท์ด้วย
อ่ะใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันอีกนะคะ เพราะช่วงนี้ใกล้จะแบบหมดร้อนเอยจะเป็นหน้าฝนแล้วเนาะอ่ะโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย